จากนั้นเวลา มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันคงจะลงอย่างสวยงาม ยังดูต่างกันจากไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้จะนาน ยังดูมันมีบางอย่างที่ฝังในใจ รู้ว่าความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที จับเธอเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะนั้นเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ กี่ครั้ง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 ที่ยังสั่งเธอไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังแอบนัดพบเธอกับเธอ มันคืนในฝันอาบยังซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
ไม่เคยฟังใจเรานะเธอ อย่าทำใครใจฉันคนที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจไม่จำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆไม่ได้เดินร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลาไม่ได้เอาวอนไม่โทษชะตาเดินออกไปจากบ้านที่ลาแต่เพียงเสี้ยวนาที ครั้งในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังอาบนัดพบเจอกับเธอ คืนคืนในฝันอาบยังซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
อาจนึกพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันอาจเพียงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา ไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ โอ้
สบตาเขาบางทียังเพ้อคิดว่าเธอมองฉัน ได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำซ้ำเหมือนที่เราคงไม่มีวันพบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ หอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
ก็สวัสดีร้านมาดามเหลียวด้วยนะฮะ
สวัสดีนะฮะ
ในวันศุกร์นะครับผมก็ วันนี้มีสมาชิกน้องใหม่ด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นน้องแป้งนะฮะอ่านะครับผมก็
ครับ
ใครอยากจะ add IG น้องแป้งก็ฟันไม่แป้งเป็นแดงได้ไงนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ ไอจีหนูชื่อนี้เลยเหรอ
สวัสดีด้วยนะฮะแล้วก็